สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel วิศวกรน้อยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็กะจะมานั่งคุยกันนะผมเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฮดรอลิกนะครับผมการทำงานของระบบไฮดรอลิกนั่นเองนะครับ พอดีว่าที่หน้างานโรงงานผมเนี่ยเขาใช้อยู่นะครับผมใช้ในการเปิดปิดถังนะครับผมถังเป็นถังแบบขนาดใหญ่เลย นะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะผมเนื้อหาก็เนี่ยแหละการทำงานของระบบไฮดรอลิกนะครับผมพวกสัญลักษณ์ต่างๆแล้วก็ พวกอ่านแบบนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างที่ผมบอกไปเนาะเมื่อกี้ว่าโรงงานผมเนี่ยเขาใช้ถังต้มสกัดนะผมซึ่งมันเป็นถังแบบขนาดใหญ่แล้วคราวนี้ฝาต้มอะไรเนี่ยมันต้องปิดเราก็ต้องล็อกให้แน่นนะครับเพราะว่าต้มด้วยแบบภายใต้แรงดันนะครับผมที่มันสูงอืม แล้วด้วยถังขนาดใหญ่แบบนี้เราก็ต้องใช้ระบบไฮดรอลิกที่จะช่วยทุ่นแรงนะครับผมทำให้มันเปิดปิดเนี่ยได้ง่ายและปลอดภัยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมถังนี้เนี่ยจะมีชุดไฮดรอลิกเนี่ยอยู่สองส่วนนะกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยอยู่สองส่วนก็คือส่วนที่ทำหน้าที่ล็อกฝาถังนะผมอ่าผมเรียกว่าเป็นชุดคลัตช์ละกันนะครับผมคลัตช์อ่าชุดคลัตช์นะครับผมแล้วก็ชุดของตัวทำหน้าที่ที่ยกฝาขึ้นนั่นเองนะผมก็คืออ่าตัวนี้ผมให้เป็นกระบอกของกระบอกยกฝาถังนะครับผมอ่าก็จะมีสอง สองจุดด้วยกันนะครับตัวนี้เห็นไหมก็จะมีแบริ่งเป็นจุดหมุน ที่เอาไว้ทำหน้าที่ให้มันยกเปิดปิดได้นะครับผมโอเคลักษณะถังลักษณะหน้างานเนี่ยก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูแบบนะผมว่าไอ้ที่พูดกันมาเมื่อกี้เนี่ยแบบมันเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวผมขอเกริ่นนิดนึงว่า หลักการทำงานก็คือเราปิดถังลงไปใช่ไหมครับปิดฝาลงไปเสร็จปุ๊บพอกระบอกเนี่ยมันปิดสุดแล้วเนาะ กระบอกคลัตช์เนี่ยก็จะทำหน้าที่ล็อกฝา step การทำงานก็จะมีประมาณนี้นะครับผมง่ายๆนะแค่สอง step อันนี้ก็จะเป็นแบบนะผมไฮดรอลิกต้องบอกว่าในแบบนี้เนี่ยมันจะเป็น ไฮดรอลิก circuit นะผมแล้วมันก็จะมี นิวเมติก นิดนึงนะครับเพราะว่าที่หน้างานของผมเนี่ยมันนอกจากกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยสองชุดเมื่อกี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น นิวเมติก ก็คือเป็นตัว pin lock ที่เอาเหมือนกับอพอมันปิดฝาถังเสร็จปุ๊บอ่ะก็จะมี pin lock เนี่ยคอยเหมือนดักไว้นะผมอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับไอ้คือชุดนี้เนี่ยผมจะไม่พูดถึงแบบชุด control แล้วกันเนาะเพราะนั้นมันก็จะมีเป็นแบบ พี แอล ซี แล้วก็ผูกเงื่อนไขมาอีกนะผมว่าเฮ้ยถังเนี่ยจะเปิดปิดได้เนี่ยก็ภายใต้แรงดันเท่านี้นะ reed switch ต้องเจอ นะทั้งขาออกสุดเข้าสุดอะไรแบบนี้นะครับผมเราจะพามาดูแค่ในแบบของไฮดรอลิกก่อนแล้วกันนะผมคลิปนี้ เนี่ยถ้าเราดูจากแบบนี้นะครับผมก็คือด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวของถังน้ำมันนะครับผมถังถังน้ำมันไฮดรอลิกนั่นเองนะผมแล้วก็ต่อขึ้นมาเนี่ยก็คือสัญลักษณ์กลมๆเนี่ยแล้วก็มีสามเหลี่ยมสีดำข้างในก็คือสัญลักษณ์ของปั๊มนะครับผมก็คือพอเรากดสวิตช์ที่หน้าตู้ control เนี่ยพอปั๊มมันทำงานเนี่ยปั๊มมันก็จะดันมาแล้วด้วยแรงดันที่เต็มที่ของปั๊มเลยนะครับผมก็ดันมาตามสเปคที่เขาที่เขาติดตั้งไว้นะผมมันก็จะเดินเต็มที่ของมัน เสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะไหลขึ้นมานะผมแต่ว่ามันจะแยกออกเป็นสองทางเห็นไหมอ่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือไปที่ห้องของอ่า solenoid valve นะครับผมและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไปที่ ตัวของ relief valve นะครับผมหรือว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยก็คือ valve ควบคุมแรงดันนั่นเอง valve ควบคุมแรงดันเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเส้นปะแบบนี้สัญลักษณ์นี้เนี่ยก็จะบอกว่าพอน้ำมันมันไหลมาใช่ใช่ไหมครับผมผมยกตัวอย่างว่าตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนี่ยเราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยบาร์อ่าเพื่อที่จะใช้ในการเปิดฝาถังอืมส่วนของอีกตัวหนึ่งเห็นไหม relief valve มีสองตัวเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยตั้งไว้ที่ห้าสิบ บาร์นะครับผมสำหรับเปิดกระบอกคลัตช์ที่ทำหน้าที่ล็อกฝาเอง ในตัวแรกเนี่ย สมมติว่า ในส่วนแรกผมขอยกตัวอย่างกรณีที่เราจะปิดฝานะผมกรณีที่จะปิดฝาเนี่ยก็จะไล่เป็น step ก็กระบอกใหญ่ทำเนาะถูกไหมกระบอกใหญ่ทำเสร็จปุ๊บกระบอกเล็กก็ของคลัตช์เนี่ยก็ทำอืม กระบอกใหญ่เนี่ยเราตั้งเห็นไหมตัวแรกก็คือหนึ่งร้อยบาร์นะครับผมพอน้ำมันเนี่ยมันขึ้นมาเนาะมันก็ไปที่ห้อง solenoid valve ทางนึงและอีกทางนึงเนี่ยมันก็มาที่ relief valve อ่าแล้วเห็นเส้นประนี้ไหมเส้นประเนี่ยน้ำมันเนี่ยก็จะไหลขึ้นมานะผมเพราะว่าถ้าเป็นเส้นแบบทึบเนี่ยมันไปไม่ได้เห็นไหมเพราะว่าเส้นเนี่ยมันลอยอยู่อ่าลูกศรมันลอยอยู่เนาะมันก็จะไปทางเส้นประนะผมเส้นประเนี่ยมันก็จะถ้านึกภาพเนาะมันก็จะเป็นน้ำมันไปกดนะไปกดตัวสปริงนะ ลงมาเพราะ relief valve เนี่ยก็คือการตั้งค่าสปริงนั่นแหละให้ให้ได้ตามแรงดันนะผมตัวนี้น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันก็จะไหลไปที่ห้องนะผมของ relief valve แล้วมันก็จะกดสปริงลงไปลงไปจนที่ว่าค่าสปริงเนี่ยเท่ากับที่เราตั้งไว้กรณีนี้คือหนึ่งร้อยบาร์เนาะพอเท่ากับหนึ่งร้อยบาร์เสร็จปุ๊บอ่ะที่เกินหนึ่งร้อยบาร์ไปอ่ะมันก็จะไหลลงไปในถังนะผมส่วนแสดงว่าที่ในไหลในเส้นนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นแค่หนึ่งร้อยบาร์โอเคไหมเพราะถ้าเกิดเกินหนึ่งร้อยบาร์เนี่ยมันก็จะไหลลงกลับไปที่ถังอ่ามันก็จะทำให้ในเส้นนี้เนี่ยกระบอกหลักเนี่ยก็จะมีแรงดันที่หนึ่งร้อยบาร์เท่านั้นนะครับผม ใน step แรกเนี่ยกระบอกใหญ่ทำงานเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ solenoid อ่าเบอร์เจ็ดเนี่ยเห็นไหมตัวนี้เนี่ยก็คือจะไม่ทำงานนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ห้องนี้เป็นหลักเนาะตรงขึ้นไปอืมห้องที่ทำงานต่อมาก็จะต้องเป็นห้องของตัวอ่า solenoid coil เนี่ยตัวที่สองเห็นไหมครับตัวนี้อ่ะมันทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะไหลไปที่ห้องฝั่งซ้ายมือเราเนาะอืมมันก็ผ่านสัญลักษณ์ของตัวอ่า flow นะผมตัวที่ควบคุมอัตราไหลของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ของตัว valve กันกลับเนาะอ่าก็ไหลเข้าไปไหลเข้าไปที่ห้องกระบอกสูบนะครับผมก็ดันก้านสูบขึ้นไปนึกภาพมันก็จะดันฝาถังจนปิดสนิทนะครับผมพอปิดสนิทแล้วเนี่ยทางไฟฟ้าปุ๊บมันก็จะเจอ reed switch นะครับผมอ่า reed switch ก็จะสั่งตัดปุ๊บแล้วก็ให้มาทำชุดคลัตช์ อ่านี้ก็จะจบไปชุดที่หนึ่งนะครับผมพอกระบอกสูบเนี่ยเคลื่อนที่มาถึงหมายเลขสิบสามเนาะมันก็จะตัดระบบของกระบอกใหญ่ละอืมคราวนี้ กระบอกเล็กนะผมก็จะทำงานโดยเริ่มจากตัวนี่ สล็อตเจ็ดเห็นไหมก็คือตัว valve main เนี่ยคอยเนี่ยก็จะมีไฟจ่ายมานะผมน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยก็จะไหลไปทางชุดของคลัตช์นะครับผมด้วยแรงดันเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาร์ถูกไหมอ่าเพราะว่าตัวนี้มันคุมด้วยตัว relief valve ตัวแรกเนาะไหลมาที่หนึ่งร้อยบาร์นะผมอ่ามันก็แยกเป็นสองทางส่วนหนึ่งไปที่ห้องของอ่า solenoid valve นะครับผมส่วนหนึ่งไปที่ relief valve เหมือนกันซึ่ง relief valve ตัวนี้เนี่ยเราตั้งไว้ที่เท่าไหร่ครับห้าสิบ บาร์นั่นเองมันก็จะทำให้เส้นนี้เนี่ยที่มาหนึ่งร้อยบาร์ใช่ไหมครับผมก็จะทำให้ถูกเทกลับไปที่ถังเนี่ยห้าสิบ บาร์เนาะอ่ามันก็จะทำให้เส้นนี้เนี่ยมีแรงดันอยู่ที่ห้าสิบ บาร์เนาะโอเคปะไม่งงเนาะแล้วคราวนี้ชุดคลัตช์เนี่ยมันก็จะทำพร้อมกันนะผมชุดนี้เนี่ย ก็คือก็ทำหน้าที่ปิดฝาถังเนาะ ก็จะทำโดยอ่า solenoid นะผมคอยเนี่ยเบอร์สี่กับเบอร์หกอ่าซึ่งมันทำพร้อมกันนะครับผมตัวนี้ ไฟก็จะจ่ายไปมันก็จะทำห้องทางขวาของ solenoid เนาะน้ำมันก็จะไหลมาทางซ้ายนะผมผ่านเหมือนกันผ่านอ่า flow นะครับผมที่ควบคุมแรงดันเอ้ยที่ควบคุมอัตราไหลนะครับแล้วก็ผ่าน valve กันกลับนั่นเองอ่า มาเข้าที่ห้องของกระบอกไฮดรอลิกนะครับผมมันก็ดันก้านไปฟืบหมุนปิดล็อกถังให้แน่นนั่นเองนะครับผม พอล็อกถังแน่นเนี่ยมันรู้ได้ไงว่าแน่นไม่แน่นนะครับผมก็คือจะมี reed switch อยู่ที่ตำแหน่งที่สิบห้านั่นเองนะผมโดย reed switch เห็นไหมชุดคลัตช์เนี่ยจะติดตั้ง reed switch แค่กระบอกเดียวนะครับผมก็คือจับว่าเนี่ยพอถึงพอถึง ตัวลูกสูบเนี่ยพอถึงตัวของตำแหน่ง reed switch เนี่ยก็ให้ตัดระบบนะครับผมซึ่งคลัตช์เนี่ยมันมาพร้อมกันเนาะมันก็จะดับทั้งคู่อ่าก็จะกลายเป็นว่าปิดสนิทแล้วพอปิดสนิทเสร็จปุ๊บระบบเนี่ยก็ จะ สั่งให้ตัวของอ่า pin lock นะครับผมทำงานโดยตัวนี้เป็น นิวเมติก เนาะก็จะจ่ายลม โดยจ่ายลมมาที่ห้องฝั่งขวานั่นเองนะผมเห็นไหมสัญลักษณ์กลมๆนี่คือลมเข้ามาเนาะอ่าลมเข้ามาส่วนสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี่คืออ่ารูเดนนะผมของลมนั่นเอง พอห้องขวาทำงานเห็นปะมันก็จะเฉียงขึ้นไปทางนี้นะครับผมทางซ้ายก็จะเข้าไปที่ห้องของกระบอกลมนะครับผมก็จะดัน ก้าน อ่าก้านลูกสูบอะล็อกฝาถังก็จะกลายเป็นว่า จบการทำงานนะครับผมซึ่ง pin lock เนี่ยก็จะมีอ่า reed switch เหมือนกันเนาะเห็นว่าสัญลักษณ์สามเหลี่ยมดำๆข้างบนเนี่ยอ่าหัวท้ายเพื่อที่จะเช็คว่าโอเคมันมาถึงตำแหน่งสุดแล้วนะมันจะได้ตัดระบบนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะจบละการทำงานของอ่าชุดไฮดรอลิกนะครับผมในกรณีที่เราปิดฝาถังนั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเกิดเปิดฝาถังเนี่ยก็แค่ตรงข้ามกันย้อนกลับไปนะครับผมก็คือชุดอะไรทำก่อนชุด pin lock ทำก่อนเนาะ pin lock ออกเพื่อที่จะฝาเนี่ยจะได้ขยับได้นะครับผมพอ pin lock ออกเสร็จปุ๊บ ชุดคลัตช์ทำงานนะครับผมชุดคลัตช์ทำงานก็เหมือนเดิมปั๊มไฮดรอลิกทำนะครับผมแล้วก็ valve valve main ก็ต้องเป็นห้องไหนห้องฝั่งซ้ายใช่ไหมครับอ่าน้ำมันไฮดรอลิกก็ไหลมานะครับผมผ่าน relief valve ฟึบเหลือ ห้าสิบ บาร์นะครับผมตัวนี้ก็เข้ามาที่ตัวของ solenoid valve แต่ว่า solenoid valve เนี่ยจากเดิมนะครับผม ทำฝั่งขวาคราวนี้ก็มาทำฝั่งซ้ายนั่นเองมันก็จะดันเนี่ยก้านสูบเนี่ยให้หลุดเข้าไปนะครับผมฝาก็จะคลายล็อกละ คราวนี้ก็มาทำกระบอกใหญ่นะครับผม ตัว main เนี่ยมันก็จะตัดไฟเนาะมันก็จะเด้งมาเพราะนี้เป็น solenoid แบบสัญลักษณ์ของสปริงใช่ไหมครับก็จะเด้งมาน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยหนึ่งร้อยบาร์ก็จะไหลเข้าไปนะครับผมที่ solenoid แล้วก็ห้องฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะทำงานอ่าน้ำมันไฮดรอลิกก็ไหลไปทางขวานะครับผมแล้วก็ดันก้านสูบลงมาก็จะทำให้ฝาถังเนี่ยค่อยๆเปิดขึ้นมานะครับผมจนลูกสูบเนี่ยเคลื่อนที่มาโดนอ่า reed switch นะครับผมก็คือแม่เหล็กสวิตช์นั่นแหละนะครับผมมันก็จะตัดการทำงานก็เป็นว่าระบบเนี่ยเปิดฝาถังเสร็จแล้วนั่นเองนะครับผมการทำงานเนี่ยของชุดระบบไฮดรอลิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบชุดอ่าอย่างง่ายละกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ให้เข้าใจแล้วไปต่อยอดอ่าทำแบบอย่างอื่นนะครับผม โอเคฟังทันกันหรือเปล่า <laughs> ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากนะครับผมถ้าเกิดข้องใจตรงไหนอะไรเนี่ยก็สอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะผมก็จะพยายามไปหามาตอบแล้วกันนะครับแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปส่วนใครที่มีข้อเสนอแนะแนะนำอะไรดีๆเนี่ยหรือว่าเอ้ยมันไม่ใช่ตรงนั้นนะมันต้องแบบนี้อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมยินดีรับฟังอยู่แล้วนะครับผมไปละบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ